ค่ะมื้อนี้สุมาลีท่องหนาเนาะค่ะอ่าพาพี่น้องนะคะมายามท่านนายกผู้ผู้ริทัศน์
ภูมิพัฒน์วิชัยครับ
ภูริพัฒน์วิชัยนะคะ
หรืออบตนาใหญ่ครับ
หรือนายกโจ
ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลนาใหญ่นะคะมื้อนี้มาเยี่ยมแปลงโคกหนองนานะคะ แต่ว่าสิเจาะลึกไปอยู่ที่งามอีหลีค่ะพี่น้องมาเมืองกะหล่ำ
กะหล่ำครับกะหล่ำกำลังห่อ
กะหล่ำกะลังหอนะคะ
กำลังห่อครับ ครับ
อันนี้คือกะหล่ำการปลูกกะหล่ำนี่จังโอคือห่อดีแถงามงามค่ะพี่น้อง
ครับผม กำลังกำลังเริ่มห่อครับหัวหน้าครับกำลังห่อครับผมอ่าการการปลูกนี่
ค่ะ ได้รับ เอาเอาเว้าให้ฟังแหน่
การปลูกนี่จากพืชอ่าปลูกนี่คือบ่บ่ใส่เคมีเลยครับใส่ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ล่ะ
ใส่ปุ๋ยคอก ค่ะ
ครับแล้วก็ในเรื่องการดูแลรัก
เอาแมงแมงมันจ่อบ่นี่นายก
แมงนี่จะมีหนอนอยู่ครับแต่ว่าทุกทุกทุกแรงนี่ต้องเก็บออกครับเก็บเบียเก็บออกเก็บออกโดยโดยบ่ใส่
มีหนอน ใส่มือเจ้าของนี่เก็บ
แม่นครับใส่มือเก็บออกโดยบ่ใส่ยาบ่ใส่หยังเลยครับ
ค่ะ
ครับเอาแบบธรรมชาติ
ค่ะ
ก็คือให้น้ำเขาทุกทุกทุกเย็นนะครับให้น้ำเขาทุกเย็น
หดหดน้ำมันเถอะ
ครับรดน้ำทุกเย็นแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกครับใส่ปุ๋ยคอก
นี่ค่ะ สวนเพิ่นนะคะสวนโคกหนองนาได้รับงบประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ
ครับผมใส่ปุ๋ยคอก ครับผม ครับผม
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งผ่านฤดูฝนเดียว
ค่ะ
ครับเพิ่งผ่าน
ไปไปฝึกอบรมอยู่ไสค่ะหามือนั่น
อ่าไปฝึกอยู่อ่า เขาเอิ้นว่าสวนป่าเนาะวัดอบตตำบลอีง่องบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตำบลอีง่องครับห้าวันนะครับเป็นเป็นรุ่นแรกนะครับไปฝึกรุ่นแรก แต่งบประมาณจากกรม
กรมการพัฒนาชุมชน
อ่ากรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม อำเภอสุวรรณภูมิเฮา ครับครับผมครับผม
ค่ะ อันอันถืออยู่หันผู้ใดฝากหยังมาให้ล่ะเนี่ย
อันนี้เป็นทางหัวหน้าหัวหน้าพรนี่บ่ครับฝาก
หัวหน้าอำพรผลอ้อเพิ่นฝากไก่กระเจี๊ยบเขียวมาให้
หัวหน้าอำพรครับผมฝาก กระเจี๊ยบเขียวมาให้ครับ
อ่านะคะ
กับอ่าส้มตอน <laughs> ครับผมมื้อนี้สิให้มาซิมเมนูเด็ดนะครับประจำโคกหนองนา
ค่ะสมตอน <laughs> สมตอนมาให้ เมนูเด็ด เฮ็ดอีหยังค่ะ
ตั้งชื่อวิชัยฟาร์มนะครับวิชัยฟาร์ม
วิชัยฟาร์ม
ครับผม
นะคะ
แต่ว่าช่วงว่างหันก็สิยากแน่นะครับตอนนี้ระบบน้ำเรียบร้อยหัวหน้าทางพุ่น
ค่ะ
ครับใส่
ระบบน้ำเรียบร้อย
แผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่าสองชุดนะครับ
ค่ะ
ชุดแรกเนี่ยคือดึงขึ้นถัง
พี่น้องสิเลี้ยวเห็นบ่ค่ะ
ครับผม ถัง สองพัน ลิตรสี่ถัง แปดพัน ลิตรครับดึงขึ้นดึงขึ้นซุมื้อครับ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยน้ำตอนตอนแลงๆนะครับปล่อยน้ำตอนแลงๆก็บางมื้อครับบางมื้อก็มาบางมื้อก็ให้ลูกน้องมานอนนะครับน้องๆแม่นครับ
ได้ได้มานอนอยู่นี่บ่ค่ะ บางมื้อ ให้ลูกน้องมานอนเฝ้านะคะงามค่ะพี่น้อง
นอนเฝ้า ครับผมกำลังสิกำลังสิงามครับ
งาม ค่ะ
แต่ว่าช่วงหนึ่งก็ ขาดการดูแลรักษานิดหนึ่งช่วง ลงพื้นที่เนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับผม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าเรื่องกะหล่ำต่อซะก่อนให้มันจบเรื่องกะหล่ำนะคะ
ครับ ครับผม
อันต้องต้องเก็บหนอนออกบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงตัว
เก็บหนอนครับบ่ครับหัวหน้าเก็บหนอนออกซื่อๆครับ
แสดงว่าอินทรีย์
ครับผมอินทรีย์ล้วนๆเลยครับ
มื้อนี้สิฝากไปให้ไผก่อผู้หนึ่ง
วันนี้สิฝากไปให้หัวหน้าไอ้
อำพร
อำพรครับหัวหน้าเสงี่ยมอยู่
โอ้ หัวหน้าเสงี่ยมนำแม่นบ่หัวหน้าเสงี่ยมสิมาอยู่ค่ะ
<laughs> ได้มาบ่มื้อนี้ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ในเรื่องของกะหล่ำปีเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเพิ่นบ่ใส่ขยาฆ่าแมลง
ครับผม ครับ
ใส่วิธียามมื้อแลงนี่มาเก็บหนอนออก
เก็บหนอนออกอย่างเดียวครับ
นะคะเก็บหนอนออกอย่างเดียว
คือช่วงนี้ทดลองอยู่ครับบ่บ่ทันเฮ็ดหลาย
การทดลองนะคะเป็นการเรียนรู้
ครับผม ทดลองเบิ่ง ครับจั่งหัวนี่สิงามหัวหน้าหัวนี้
ค่ะ
เสียงามอยู่ โอ้นี่สิงามจักหน่อย
งามค่ะเริ่มห่อห่อหลายแล้วค่ะ
ครับผมกำลังห่อครับกำลังห่อ
ขนาดว่าว่ายหนาวแล้วเด้นี่
ครับผม ครับผมกำลังห่อ
ไอ้เปลือกนอกมันไอ้นี่ใบนอกมันกินได้บ่ค่ะนายก
ใบนอกส่วนใหญ่ผมสิเด็ดให้ปลาครับปลาปลาจะเต็มเลยครับ
ให้ปลากิน โอ
จะมีอยู่สามบ่อครับหัวหน้าบ่อแรกจะเป็นปลากินกินเนื้อ
้ ค่ะ เดี๋ยวเอาเอาไว้ช็อต
เป็นพวกปลาดุกปลาช่อนครับผม
ช็อตที่สองซะก่อนเดี๋ยวท่านพนักงานอำเภอสิมายามนะคะ
ครับผม ครับผม
ช็อตนี้เว้าเรื่องกะหล่ำปีซื่อๆนะคะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ